รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ บริษัท Dr Variety จำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามรายการรวยหุ้นนะครับเช่นเคยเราจะนำเสนอเนื้อหาสาระเรื่องของการลงทุนเรื่องของการบริหารจัดการเงินของเราเนี่ยนะครับให้มีประสิทธิภาพวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมานอกสถานที่ครับรายการในวันนี้เนี่ยเราคิดขึ้นมาภายใต้โจทย์ที่ว่าปัจจุบันในดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์เนี่ยมันน้อยต่ำเตี้ยเรียดินซะเหลือเกินนะครับการไปฝากเงินไว้ในออมทรัพย์อย่างเดียวเนี่ยอาจจะทำให้เราแพ้กับเงินเฟ้อพูดง่ายๆก็คือเงินของเราจะเสื่อมค่าลงไปทุกๆปีเพราะฉะนั้นครับจะต้องเป็นโจทย์ที่สำคัญที่เราจะต้องไปหาทางเลือกในการบริหารจัดการเงินของเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพนะครับโดยที่บางท่านอาจจะไม่ชอบความเสี่ยงที่มากจนเกินไปวันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของกองทุนประเภทอสังหาริมทรัพย์ว่าจะตอบโจทย์การลงทุนของคุณผู้ชมหรือเปล่านะครับวันนี้ผมคุยกับดรสมจินต์สอนไพศาลกรรมการผู้จัดการบลจทหารไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอย
ครับเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาทาง TMBAM เนี่ยเพิ่งออกกองทุนรวมประเภทอสังหาริมทรัพย์เหรอครับ
ใช่ครับ ก็กองทุนทหารไทย Property Income Plus เนี่ยเราออกขายไปเมื่อปลายมิถุนายน
ครับ
แล้วก็
อืม
ปรากฏว่าผลตอบรับนี่ค่อนข้างดีนะครับตั้งแต่
ครับ
ไอ พี โอ แล้วก็หลังจาก ไอ พี โอ เนี่ยก็มีกระแสเงินของลูกค้าที่สนใจเนี่ยลงทุนเข้ามาเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็เมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีข่าวดีครับว่าเราสามารถที่จะจ่ายเงินปันผลรอบแรกได้แล้วนะครับ
ครับ อืม เพิ่งเปิดนี่ก็จ่ายไปแล้ว
อ่าครับผมก็เราเปิดมาประมาณสักสองเดือนครึ่งนะครับแล้วก็ในทาง
ครับ
Fund Manager เองเนี่ยก็มีความเห็นว่าเออตัวระดับราคาอะไรต่างๆของการเคลื่อนไหวของ
ครับ
ตลาดอสังหาริมทรัพย์ทั้งในและต่างประเทศเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ได้ผลตอบแทนที่ไม่เลวแล้วก็
ครับ
เราเองเนี่ยอย่างที่คุณบอยบอกนะครับว่ากองทุนกองนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่จะตอบโจทย์ลูกค้าในเรื่องอะไร
อืม
นะครับ วัตถุประสงค์ของการลงทุนที่ผมจะมักจะคุยถึงบ่อยๆว่าเป็นสามกองทัพเนี่ยนะครับอาจารย์คุณคุณบอยครับว่า
ครับ ครับ
ทัพหน้าไว้สร้างความมั่งคั่ง
อืม
แล้วก็ทัพกลางเนี่ยเพื่อที่จะ ให้เกิดกระแสรายได้หรือต่อสู้เงินเฟ้อ
ครับ
นะครับแล้วทัพหลังเนี่ยก็ให้สภาพคล่องเพราะฉะนั้นตรงทัพกลางเนี่ยครับที่จะให้เกิดกระแสรายได้และต่อสู้เงินเฟ้อเนี่ยครับเราก็เลยนำเสนอ
อืม ครับ
Property Income Plus
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อลูกค้ากลุ่มหลักๆของเราเนี่ยต้องการให้ได้กระแสรายได้
ครับ
เราก็ได้ออกแบบนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่ว่าเราจะจ่ายได้ถึงสี่ครั้งต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นในพอเราเริ่มลงทุนมาก็ประมาณสักใกล้เคียงหนึ่งไตรมาสนะครับสองเดือนครึ่งพอผลตอบแทนดีพอสมควรแล้วเราก็เลยตัดสินใจจ่ายเงินปันผล
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
แล้วเราก็จ่ายไป ศูนย์จุด จุดหนึ่งสอง บาทนะครับ
อืม
ครับผมก็ ดังนั้นเองเนี่ยครับก็ ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับผู้ลงทุน
ครับ ครับครับ
ครับ แล้วก็ตัวอสังหาริมทรัพย์เองเนี่ยครับเวลาเราเข้าไปลงทุนเนี่ยทำไมเราถึงบอกว่า กองลักษณะที่ไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือว่าตัวที่เป็นพวกโครงสร้างพื้นฐาน
อะฮะ
แล้วมันจะตอบโจทย์ในเรื่องกระแสเงินได้
ครับ
เหตุผลสำคัญก็คือว่าพวกกองทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราจะได้รับ ประโยชน์เวลาเราไปลงทุนเนี่ยประโยชน์มันก็จะมาจากพวกค่าเช่าซึ่งค่าเช่าเนี่ยก็มักจะมีความเสถียร
ครับผม อืม
ประการที่สองก็คือพวกค่าเช่าของทรัพย์ที่มีคุณค่าต่างๆเนี่ยก็มักจะปรับตัวขึ้นตาม
ครับ
เงินเฟ้อ
อืม
ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ประการถัดไปเนี่ย เรื่องของการกระจายการลงทุนเนี่ยก็มีผลอย่างมากนะครับต่อเรื่องของการลงทุนเพราะว่า
อืม
นักลงทุนจำนวนมากเนี่ย
ครับ
ชอบนะครับที่จะมีอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดไปให้เช่าอันนี้ก็เป็นทรัพย์สินที่
ครับผม
popular มากแต่ว่าสิ่งที่ไม่ได้จากการที่เราไปซื้อห้องเองก็คือการกระจายความเสี่ยงแต่ว่าลักษณะของกองทุน
ครับ ครับ
Property Income Plus ของเราเนี่ยก็จะได้การกระจายการลงทุนด้วย
ครับ
ในหลายๆอุตสาหกรรมแล้วก็ทั้งในและต่างประเทศซึ่งเดี๋ยวจะมีโอกาสคุยให้ฟังถึงว่าเราไปลงทุนในอะไรบ้างเป็นตัวอย่างนะครับ
อืม อืม อืมครับ ครับ
แล้วก็ ประการถัดไปที่สำคัญมากเลยก็คือว่าซื้อขายเปลี่ยนมือง่ายใช่ไหมฮะว่าสามารถที่จะสั่งซื้อสั่งขายได้ในทุกๆวันทำการ
อืม
นะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลทั้งตัวเราเองที่เป็น
ครับ
Fund Manager ที่จะเลือกทรัพย์สินที่เราไปลงทุนแล้วก็ตัวทรัพย์สินที่เราไปลงทุนนั้นเนี่ยอย่างเช่นถ้าเป็น
ครับ
property fund ก็ตามหรือว่าเป็น REIT ก็ตามเนี่ยก็จะมีคนบริหารจัดการทรัพย์สินเหล่านั้นด้วยนะครับซึ่งตรงเนี้ยที่บางคนอาจจะไม่ได้นึกถึงเวลาเราไปซื้อคอนโดเนี่ยครับ
อืมอืมครับ ครับ
เวลาให้เช่าไปเนี่ย ทรัพย์ของเราก็จะเก่าลงเสื่อมลง
ครับ
การที่จะไปบริหารจัดการไป renovate ให้มันกลับมาดีใหม่เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อืม ครับ
ซึ่งถ้าหากว่าเป็นลักษณะของกองทุนเหล่านี้ก็จะมีผู้จัดการคอยดูแลให้ด้วยครับ
อืมครับ ปกติเวลาเราลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นี่เราสามารถคาดหวังผลตอบแทนที่ระดับประมาณเท่าไหร่ต่อปีครับ
อ่าครับผมอันนี้เป็นเป็นคำถามที่ดีมากโดยปกติเนี่ยครับผมอยากจะให้เราแบ่งมองเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับ
ครับ
ว่า อสังหาริมทรัพย์เช่นเราไปซื้อ shopping mall
ครับ
นะครับหรือว่าไปซื้อพวกกองทุนที่เกี่ยวข้องกับสวนอุตสาหกรรม
อืม
นะครับพวกนี้เนี่ยรายได้หลักเขาคือค่าเช่า
ครับ
นะครับ ในขณะเดียวกันในเรื่องถัดไปก็คือค่าเช่าเหล่านี้เนี่ยมันค่อยๆปรับราคาขึ้นได้ตามเวลาที่ผ่านไปถ้าหากว่าทรัพย์นั้นถูกดูแลเป็นอย่างดี
ครับ ครับ
และดังนั้นเองเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าพวกนี้พอค่าเช่าเพิ่มขึ้นตัวมูลค่าต่อหน่วยมันก็จะทยอยปรับขึ้นได้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามองว่าตัว ค่าเฉลี่ยของ อัตราการจ่ายปันผลของทรัพย์ที่เราไปลงทุนอยู่เนี่ยขณะนี้ก็ใกล้เคียงกับ
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์
ครับ
บวกลบนิดหน่อย
อืม
นะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสคาดหวังของราคาที่ปรับขึ้นตามระยะเวลาที่ผ่านไปนะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็มองว่าการจะคาดหวังอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยเฉลี่ยในระยะยาวในระดับที่ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบวกลบไปจากตรงนี้เนี่ยนะครับก็ก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่เนี้ยเราไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันจะแน่นอนอย่างนั้นเพราะว่าเรื่องของระดับราคาเนี่ยมันก็มีปรับขึ้นลงได้
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่อย่างน้อยเนี่ยครับผมคิดว่าเรื่องของส่วนของกระแสเงินกระแส dividend เนี่ยก็จะเป็นฐานที่ดีสำหรับเรื่องของผลตอบแทนของเรา
ครับ ได้ครับ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับ กลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวคุยกันต่อว่าการลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ของทาง ที เอ็ม บี เอ เอ็ม ณ เวลานี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน และถ้าเปรียบเทียบกับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ตัวอื่นๆ ตัวนี้เด่นกว่าอย่างไร เดี๋ยวกลับมาติดตามกันครับ กลับมาติดตามรายการรวยหุ้นกันต่อนะครับ วันนี้เราพูดคุยกันในเรื่องของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ผ่านกองทุน ที เอ็ม บี In- อ่า Property Income Plus Fund เนี่ยนะครับ จะน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับ ดร.ครับ ในช่วงที่ผ่านมาถ้าใครติดตามรายการของเราติดตามการพูดคุยของผมกับดร.เนี่ยจะรู้ว่าการเลือกกองทุนเนี่ยเราต้องพิจารณาในส่วนของนโยบายการลงทุนว่ากองทุนนั้นมีความเด่นยังไง
ครับ
แล้วกองทุนนี้ล่ะครับ
ครับผม
นโยบายการลงทุนเป็นยังไงฮะ
ครับผม งั้นผมจะขออนุญาตให้ดูสไลด์ถัดไปเลยนะครับในสไลด์ถัดไปนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวนโยบายการลงทุนของเราเนี่ยเราลงอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งเราลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ได้
ครับ ครับ อืมครับ
นะครับแล้วก็อันที่สองเราสามารถลงใน REITs ได้และ REITs เนี่ยลงได้ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศด้วย
ครับ อืมฮะ
นะครับแล้วก็ลงใน อี ที เอฟ ที่ลงทุนใน REITs ก็ได้ลงในพวกกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานตอนนี้ซึ่งมีมากขึ้นในเมืองไทยและก็ได้อีกนะครับและรวมทั้งกระทั่งเรื่องของหุ้นในหมวดอสังหาริมทรัพย์ซึ่งแม้ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ลงแต่ว่าก็เปิดช่องเอาไว้
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่ากองนี้ก็จะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างมาก
ครับ อืม
ประการถัดไปเนี่ยก็คือเรื่องของการจ่ายปันผลไม่เกินปีละสี่ครั้งแล้วก็เรื่องของเวลาทำการซื้อขายครับซึ่งสามารถที่จะสั่งคำสั่งซื้อได้ก่อนบ่ายสองโมงครึ่งของแต่ละวันแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นคำสั่งขายก็ก่อนบ่ายโมงครึ่งนะครับก็จะมีผลในวันนั้นเลยถ้าหากว่าเลยจากนั้นไปก็จะเป็นเรื่องของผลในวันถัดไป
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับ
โดยรวมฟังแล้วก็จะเป็นนโยบายที่ค่อนข้างยืดหยุ่น
ครับ ครับใช่ครับแล้วก็ทำให้ตัวนักลงทุนเองเนี่ยมีสภาพคล่องที่ดีพอสมควรในการลงทุนนะครับและเรื่องของโอกาสก็จะมีมากขึ้น
อืม อืมครับ ครับ
และดังนั้นเองเนี่ยครับผมจึงอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าพอเราสามารถลงในประเทศก็ได้ต่างประเทศก็ได้คำถามก็คือแล้วตรงไหนที่น่าสนใจก่อนใช่ไหมฮะ
อืม ฮะ
ซึ่งผมมีสไลด์ถัดไปที่อยากจะชี้ให้เห็นว่าในเรื่องของประเทศเนี่ยสิ่งที่เราเข้าไปดูวิเคราะห์เป็นเบื้องต้นก็คือว่า ทรัพย์สินที่เราไปลงทุนเนี่ยมันควรจะมี มีมูลค่าเชิงเปรียบเทียบที่ดีก็จะน่าสนใจเป็นพิเศษ อย่างตอนนี้เนี่ยครับถ้าหากว่าเราไปดูว่าในระหว่างสิงคโปร์มาเลเซียฮ่องกงญี่ปุ่นสหรัฐออสเตรเลียเนี่ยซึ่งพวกนี้เขาจะมี
ครับผม อะฮะ
risk เยอะพอสมควร
อืมครับผม
เราจะเห็นได้ว่าถ้าดูเฉพาะ yield ของ REIT ต่างๆเนี่ยประเทศกลุ่มประเทศที่มี yield เกิน หกเปอร์เซ็นต์ ก็มีอยู่ สอง ประเทศ ก็คือตัวสิงคโปร์กับมาเลเซีย
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าหากว่าเราไปดูเรื่องของผลตอบแทนของพันธบัตร สิบ ปี ซึ่งเป็นทางเลือกของผู้ลงทุน
อืมครับ
นะครับในสกุลนั้นๆเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าของสิงคโปร์เนี่ยจะต่ำหน่อยหนึ่งอยู่ที่
ครับ
สองจุดสอง
ครับ
แล้วก็ของมาเลเซียก็จะสูงหน่อยหนึ่งอยู่ที่ สามจุดเก้า เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบ
อ๋อ ครับ
ระหว่าง yield ของ REIT กับ
ครับ
ผลตอบแทนของพันธบัตรใช่เราก็จะพบว่าส่วนต่างของสิงคโปร์เนี่ยดีที่สุดคืออยู่ที่ประมาณ
คือดูส่วนต่างกันเงี้ย อืม
สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นั่นก็หมายความว่าตราบใดที่ตัวส่วนต่างตรงนี้มันห่างพอสมควร เราก็เชื่อว่าเนี่ยก็จะเป็นกันชนที่ดีหรือเป็น cushion ที่ดี
อืม
ของอสังหาริมทรัพย์ของตัวสิงคโปร์หรือตัว
ครับ
REIT เหล่านี้
ก็แปลว่าตลาดนั้น
นะครับ
REIT หรือว่าอสังหาริมทรัพย์อ่าจะน่าสนใจมากเป็นพิเศษ
ใช่ใช่ครับ
อืมครับ
แล้วก็ทีนี้ในอันถัดไปเนี่ยผมอยากจะให้ดูเลยว่าตัว Top ไฟว์ Holdings ของเราเป็นยังไงนะครับจากตัว
ครับผม
Fact Sheet ในเดือนสิงหาคมของเรา
ครับ
นะครับจะเห็นได้ว่าตัว Top ทรี ของเราเนี่ยนะครับคือตัว
อืม
Capital Mall Trust เนี่ยอันนี้เป็นตัว REIT ที่ลงทุนในพวก Shopping Mall ต่างๆนะครับแล้วก็เป็น
ครับ
REIT อันแรกของเขาด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งก็จะจะใหญ่มากทีเดียวนะครับ
อืม
ตัวนี้เนี่ยเข้าตลาดตั้งแต่ปี สองพันสอง ใหญ่ที่สุดมีขนาดประมาณ
ครับ
หกจุดหก พันล้านสิงคโปร์ดอลลาร์นะครับแล้วก็อัตราค่าเช่า
อู้ครับ
ของ สิบหก โครงการของเขาเนี่ยเฉลี่ยทั้งใน downtown ทั้งนอกเมืองเนี่ยคือ เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอัตราค่าเช่าที่สูงมาก แล้วก็น่าจะทำให้เขามีศักยภาพในการที่จะค่อยๆ
ครับ
ปรับขึ้นตัวอัตราค่าเช่าไปได้ดีพอสมควร
อืมอืม ครับ
นะครับส่วนตัว สอง ตัวถัดมาเนี่ยอย่างตัว Mapletree Industrial กับ Ascendas Real Estate Trust เนี่ยนะครับทั้งคู่นี้ก็เป็นทางด้านอุตสาหกรรมนะครับก็เป็นพวก
ครับ
นิคมอุตสาหกรรมต่างๆนะครับทั้งเป็นแนวราบทั้งเป็นลักษณะที่เป็นเป็นตึกนะครับก็ถือว่าถ้าเรามองไปที่
อืม ครับ
yield เนี่ยก็จะเห็นว่าสูงพอสมควรอยู่ที่หกเปอร์เซ็นต์เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับใช่ครับ
กว่า
ครับ
ส่วนของไทยเราเองเนี่ยนะครับเราก็มีลงทุนนะครับก็คือกอง บี ที เอส นะครับแล้วก็ของ Tesco Lotus นะครับซึ่งเราเองเนี่ยก็เชื่อว่าของไทยเราเองเนี่ยก็มีศักยภาพที่ดีพอสมควร
Tesco ครับผม อืม
ตัว บี ที เอส เองเนี่ยครับก็ มีถึง ยี่สิบสาม สถานีนะครับที่
ครับ
สามารถที่จะรองรับคน ผู้โดยสารนะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย บี ที เอส เองก็สามารถที่จะปรับขึ้นตัวค่าโดยสารได้ดีพอสมควรรวมทั้งเรื่องของอัตราการขึ้นโดยสารของคนก็มีการปรับขึ้นมาเป็นระยะระยะอยู่นะครับแล้วก็ส่วนของ
อืม ครับ ครับ
เทสโก้เองเนี่ยนะครับก็มี shopping center shopping mall เนี่ยถึงยี่สิบสาม
ครับ
แห่งนะครับขนาดก็ สามแสน กว่า
อืม
ตารางเมตรนะครับนะครับแล้วก็
ครับ
ตัวพื้นที่ให้เช่าต่างๆที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยก็ยากที่จะหา
ครับ
ตัวที่มาทดแทนได้นะครับแล้วก็ตัว
อืม
yield ของตัว Tesco เองก็อยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์
ครับถือว่าเป็นสัดส่วนที่ผสมกลมกลืนกันแล้วลงตัวทีเดียวถ้าใครสนใจกองทุนนี้ต้องต้องติดต่อยังไงบ้างครับ
นะครับ ใช่ ครับ ครับผม ครับผมก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ call center ของเรา หนึ่งเจ็ดสองห้า นะครับแล้วก็แน่นอนครับธนาคาร
ครับ
TMB ทุกสาขาครับ
ได้ครับ นี่ก็เป็นทางเลือกนะครับสำหรับผู้ที่สนใจลงทุนในกองทุนรวมประเภทอสังหาริมทรัพย์นะครับ ซึ่งทาง TMBAM เนี่ยก็จะไปลงทุนต่อให้นะครับด้วยการคัดเลือกอสังหาริมทรัพย์ที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็บริหารจัดการเงินทองของท่านให้เกิดดอกออกผลงอกเงยนะครับท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้ที่บลจทหารไทยและธนาคารทหารไทยทุกสาขานะครับวันนี้ขอบคุณดรมากเลยครับ
ขอบคุณครับคุณแวว
ครับสัปดาห์หน้านะครับยังคงมีเรื่องราวการลงทุนที่น่าสนใจเดี๋ยวมาติดตามกันกับรายการรวยหุ้น วันนี้ผมดรสมจินนะครับรวมทั้งทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ